เอาเกิดเหตุการณ์แปลกๆนะครับผมเกิดเหตุการณ์แปลกๆอาจารย์ทองใสเป็นอะไรเนาะ เอา วันนี้เราก็ได้มีโอกาสมานะครับผม ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องโอปอพารวยนะครับ วันนี้โอปอพารวยก็จะพามาที่วัดของ ครูบาอาจารย์ของปู่ลึกลับนะครับผม เราก็ได้มาเจออาจารย์ทองใสนะครับ อาจารย์ทองใส งวดที่แล้วอาจารย์ทองใสก็มีโชคมีลาภนะครับผม เราจะมาสอบถามแนวทางอาจารย์ทองใสนะครับ ว่าจะมีแนวทางไหนมาฝาก FC บ้างนะครับ ใครที่เข้ามาแล้วก็ขอฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องโอปอพารวยเนี่ยนะครับ เดี๋ยวเรามารับชมและรับฟังแนวทางของพ่อทองใสกันครับ
อืม
สวัสดีค่ะพ่อ
ครับสวัสดีคร
ครับพ่อ
ท่
ับ
ทองใส
องใส
พ่อ
ครับ
สวัสดีค่ะ
ทองใส
ครับดีครับอืม
พ่อท่องใสพารวยนะคะ งวดที่แล้ว
เออเอองวดที่แล้ว
อัน ได้แม่นบ่ค่ะคือว่าเลขอาจารย์ท่องใสเข้าเนาะค่ะงวดที่แล้ว
เขาอยู่ครับ
อืม
เขาทั้งความฝันและก็ที่ไปนั่งเอาเนาะครับ
โอ้ครับครับ
โอ
ซึ่งความฝัน้นั่นฝันว่ามีผู้ขึ้นไปให้เบิ้ง ว่าเอาตัวนี้เด้อว่าซั่นว่าเป็น4095แต่หาบ่ชัดไหมครับ
สี่
ก็เลยมา เหลือ409นะครับ
อืมอืม
409ผู้เพิ่นตัดเลนเพิ่นก็ได้แล้วเนาะครับเนาะ
แม่นแม่นแม่น
อืม
บัดนี้ ต่อมากับ พระอาจารย์อยู่วัดป่าแห่งหนึ่งเพิ่นก็ให้ไป นั่งขอให้นะครับเนาะก็ที่ลงอยู่ในคลิปไปว่าญานั่นแหละครับ ไปขอกับเจ้าญาก็ได้พากันไปสองคนนะครับ
อืม อืม อืมอืม
ผู้ที่สามนั่นก็คือพระอาจารย์เพิ่นไปส่งแล้วเพิ่นออกหนีมาหนีจากเนาะครับเนาะ
อา โอ
อื้
ก็เลยเหลือนั่งอยู่กันสองคน
ม
อืมอืม
นะครับ พอไปขอญาเพิ่นก็บอกว่า
อืม
409 490 เนาะครับเนาะ
โอ้ โอ้ โอ้
ก็เลยไปตัด
อืม
เป็น
อืม
90แต่ว่าเพิ่นก็ว่าถ้าออก90นี่ ขอพวงมาลัยน้ำ24พวงนะครับ
โอ
คือเป็น้ปัญหานะครับ
อืมอืมอืม
เป็นปัญหา24พวงนี่ครับ
อืมอืม
ครับ และบัดนี้สองตัวนั้นเพิ่นให้05ไหมครับ
อืม
90กับ05เนาะครับ
อืม
เออๆๆ
490แล้วก็05แต่ว่าถ้าถูกตัวนี้อย่าลืมพวงมาลัย24พวงนะครับ
อืมๆ โอ
อืม
แต่ว่าก็ออกให้เพิ่นอีหลีแหละครับ
้ เออ
ครับ
90เนาะครับเนาะบ่ออกเต็ม
โอ้
โอ้บัดนี้
3ตัว
โอ้
อ๋อ
ถ้าออกเต็ม3ตัวนั่นก็คือเพิ่นจะให้ไป ซอย เอาไฟฟ้าเข้าวัดนะครับเป็นวัดป่าเด้
โอ้
โอ
อครับเด้อเป็น
โอ้
ครับครับ
้เป็นวัด
วัดป่า
ๆๆอืม
ป่า
ครับผม แต่ว่ามันบ่เข้า3ตัวนะครับก็เข้าแค่ 2 ตัว
บัดนี้ อาจารย์สิได้ถวายพวงมาลัยบ่น้อค่ะบัดนี้
เออจะได้เอาพวงมาลัยไปถวายเด้
ก็ต้อง ได้ไปพวงมาลัยไปถวายเพิ่น
อื
เออมื้อ
ล่ะครับ เพราะว่าเพิ่
ม
ใดอาจารย์สิไปถวายบัดนี้เอ้า
นให้ตัว ก็เบิ่งมือซะก่อนเนาะครับเนาะว่ามือใดดีเพิ่นจึง
อืมๆๆ อื
ครับ
ค่ะ
มๆๆอืมๆๆอา
จะได้ไปนะครับ ก็หามือดีๆไป
อืม
เพราะว่าสถานที่เพิ่นก็โอ้ย
เออ อืม
แห้งบ่ธรรมดานะครับ
แห้งเออบัดนี้ล่ะ
อืม
จนพระไปอยู่ก็อยู่บ่ได้ไหมครับ
พอ เออ
พระได้หนีเบิด
เออ โอ
ครับผม
นะครับพระจนได้ออกมา
้อืม
เอา
ทางด้านนอกนะครับ
อืม
อาจารย์ครับเดี๋ยวผมจะขอสอบถามอาจารย์หน่อยเนาะ
อืม
ครับผม
วันนี้เราได้มีโอกาสมาเยี่ยม
อืม
ครูบาของ
พระลึกลับ
พระลึกลับ
พระลึกลับนะครับผม
ค่ะ
เป็นปู่
ครับ
เราลงจากรถปุ๊บผมสังเกตอาจารย์
เออ
มีอาการแปลกๆไหมค่ะ
อาการของอาจารย์อ้วกไหมครับ
มีอาการแปลกๆมันเป็นหยังครับเป็นหยัง
อาจารย์เป็น
ครับ
อ๋อ
สาเหตุ
หยัง
สาเหตุที่เป็นแบบนี้บ่ครับคือสถานที่ใดที่เจ้าที่แห้งๆเนี่ยครับ
เออๆ เออๆ
ซึ่งผมลงไปจะเห็นเป็นจะมีอาการแบบนี้เลยนะครับ
โอ
อื
ก็ข้
ม
อแนะนำขอบอกFC ให้เข้าใจนะครับเนาะ
ครับ
บอนว่าไปเลียนแบบนำอาจารย์อื่นมานะครับเนาะ
ค่ะค่ะ
ครับ
อ๋อค่ะ
เกิดขึ้นเองโดยตัวของ
เออ
อาจารย์ทองใสเองนะครับ
โอ้
ครับ
ครับเป็นความเชื่อส่วนบุคคล
ค่ะค่ะ
เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะครับเด้อ
ก็สังเกตอาจารย์หลาย
ครับผม
เพราะว่า
รอบอยู่ค่ะ
อืม
ไปสถานที่ใดที่เพิ่นแห้งๆมักจะเป็นแบบนี้
อืม
อ
นะครับ
อืม
ืม
ซึ่งเพิ่นจะเข้ามาปะทะมาสื่อสารกันเลย
โอ้คือบอกง่ายๆว่าเรามี
มันสิ
จังซี่นะครับ
มีจิตสัมผัสได้อีกอย่างหนึ่งอีก
ม
มีอาการแปลกๆเลยเนาะ
แมนครับผม
อืมๆๆๆ
ครับ
เห็นส่องบนต้นไม้ไหมผมก็เลย
สังเกตหลายอยู่
เออๆ
เห็นเพื่อนอ้วกครับแกอ้วก
โอ้
เออๆ
เนาะ
ต้นใดน้อค่ะบาดนี้
อ๋อ ไปส่องต้นไม้นั่นก็เห็นตัวเลขก็กำลังว่าสิว่าเห็นตัวนั้นตัวนี้นั่นนะครับ
เออ เออโอ้ก็
แล้ว
อืม
เลยเกิด
บังเอิญก็อัดอั้นขึ้นมาแล้วก็เกิดอ้วกแตกแล้วก็เป็นวิงเวียนแล้วก็ได้
โอ้ เป็นอาการขึ้นมา
โอ
หลบหนีออกไปซะก่อนนะค้รับ
อ๋อ
เพิ่นมาซื้อบ่ค่ะแนวนี้
ครับผม
อืม
โอ
เอาจะให้อาจารย์พาไปชี้นะครับ
้
ครับว่าเออแม่น
เผื่อมีแนวทาง
ก็
ครับ
มาฝาก
ไปเบิ่ง
ไป
FC เนาะ
นะครับ
เอาต้นใดน้
ไปเห็น
นะครับ
อบาดนี้
อยู่ไสเนาะครับเนาะไป
เพื่อว่า
ครับผม
ตามอาจารย์ไปครับบัดนี้ครับ
มันแม่นเป็นตัวเลขแนวทางให้เนาะครับเนาะ
ครับ ครับ
ครับผมครับ
ค่ะเอามาเบิ่งไปพร้อมกันเด้อ
มาทางนี้ครับ
เอาครับ
ค่ะ FC เพิ่นสิพาไปเบิ่ง
เนาะให้อาจารย์พาไปนะครับ
ค่ะอันนี้ก็ความเชื่อส่วนบุคคลให้ FC พิจารณาเนาะค่ะ
อันนี้บ่แม่น นั่งส่งเอาเด้อครับเด้ออันนี้บ่แม่นส่งแต่ว่าไปเห็น
อืม
โอ้อยู่หม้องนี้
นะครับ
อืม
เอง
นี่คือการเห็นนะครับ
เอาขยับ สักหน่อย
นี่ครับตัวนี้เป็น8บ่ครับ
โอ้
เพิ่นเห็นเด้อค่ะนี่เด้อค่ะ
นะครับ
เดี๋ยวนะครับ
หามุมก่อนเด้อ
ตัวนี้เป็น8นะครับ FC กับเบิ่งเอาเด้อครับได้ว่าแม่นบ่นะครับ
นะครับอาจารย์ชี้ให้หน่อยครับ
ตัวนี้ครับ ตัวนี้8นะครับ
โอ้แม่นอีหลีคล้ายๆเลข8คล้ายเลข5เนาะ
อืม
อืม
8 บางท่านก็จะว่าเป็นเลข5นะครับ
อืม อืมๆครับ
ส่วนตัวนี้จะเป็น7นะครับนี่
อืม
จะเป็น 8 7เลยนะครับ ซึ่งจะตรงกันกับของ
เออ
ทั้งพระอาจารย์ลึกลับพอดีนะครับ
โอ
อืมอืม้
ซึ่งบ่ท่านได้เว้ากันบ่ท่านได้คุยกันเลย
้ บ่ทันได้คุย
โอ
นะครับเด้อส่ว
กันเห็นแล้ว
้ครับๆ
นตัวเลขตัวนี้นะครับ
โอ
ๆ
้
ซึ่งตรงกับพอสมัยมาเห็นอีกคือครับเด้อตัวต้นไม้ตัวนี้คือกัน
ครับ ครับผม
ก็เห็นคล้ายๆกันนะครับเนาะเห็นคล้ายกัน
พอสบายก็เห็นคือกัน
เห็นคือกันแต่ว่าพอสมัยเห็นตัวใหญ่กว่าหั้นเด้
อื
ครับ
เห็นคนละหม้องบ่
ม
เห็นคนละหม้องแต่ว่าเป็นต้น
แล้ว เห็นอยู่นี่บ่พอนะครับเด้อ
อืม
ครับ
แล้วไปเห็นอยู่กองเพ่น
เออ
ของเงิน
กองไอ้พญาผึ้ง
กอง พญาผึ้งนะครับ
อืม
อ๋อ
ที่มีผึ้งหลายๆผึ้งหลายๆนะครับ
อืมครับ
เห็นตัวใดค่ะ
ตัวเดียวกันเลยครับ
อืม
87นะครับ
อ้าว
อืม
แล้วอีกอย่าง เลข จะเป็นประมาณขีทูบหรืออีหยังที่หล่นลงเนาะครับเนาะ
เออ เออๆๆอาแม่นๆ
ได้ท่วงกันอยู่ครับกับพอสวัยเนาะครับ
เออๆๆเออครับแม่นๆครับ
จะเห็นเป็น87ไหมครับมันคือเป็นตัวเดียวกัน
เออ
นะครับสิเฮ็ดจังใดบัดนี้
เออมันเป็นตัวเดียวกันหมดเนาะอืม
บ่พอไปจัดอยู่บ่ครับ มันเป็นตัวเดียวกันไหมครับบ่ไปทางอื่นเลยไหมแต่ว่าเห็นชัดเลยครับนี่87
อืมครับๆ
แต่เขามาเห็นแรกๆเลยครับ จนอ้วกแตกแล้วก็ได้
อืมครับครับกับแปลกคือกันเนาะครับเนาะ
แล่นหนี้เลยนะครับ
87เหรอครับอาจารย์
อืม
ครับผมเป็น 87นะครับเด้อ
อืมอืม
อืม
87กะ
เออ
กลับเอานะครับ
อืมครับ
ส่วนตัวนี้น่าจะเป็นหาหรือเป็นหยังกะโปรดใช้วิจารณญาณเบิ่งเอาเด้อครับเด้อ FC ครับ
อืม เออครับครับครับอืมอืม
นะครับ อันนี้เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะครับซึ่ง
เอาพอทองใสเพิ่นเห็นอยู่หันตั วนั่นเนาะครับเนาะ
ในงวดนี้ยังว่าบัน
เห็นอยู่นี่นะครับเด้อ
อันนี้พ่อไหวเห็นเหรอครับทีนี้
พอไหวเห็นตัวใหญ่นะพอไหวไม่เห็นตัวเล็กครับนี่เจ็ดตัวมาเริ่มเลยเนี่ยครับ
ครับ
อ๋อครับ
เจ็ดนะครับ อันนี้ห้าครับนี่ เป็นบอลนี่นี่
อ๋อ
โอ
มันจะเริ่มเลยตัวใหญ่เลยค้รับไม่เห็นตัวเล็กเลยครับพอไหวนี่เห็น
5 นะครับ
ไหน
ที่ไหนก็
เห็นแค่สอง
พ่อไหว
แล้วแต่ครับ
ตัวบ่ครับ
เห็นสองตัวแค่นี้เอง75นี่
อ๋อ
อ่ะ57 นี่นะ
โห
อ๋อ
57มาลงมาปุ๊บเปิดประตูเห็นอู้57ตัวมาเริ่มเลย
อืม
นะ 57แล้วมองไปทางโน้นอีก57ตัวมาเริ่มเลยครับ
57เหมือนกันเหรอครับ
57เหมือนกัน
เห็นอยู่ไส
ข้างต้นก็ดู
เห็นไหมไปตาม
อ๋อไปดู
นะครับ
ไปดูครับตามไปดู
พาไปดูหน่อยครับ จะได้สรุปให้ FC ดู
ครับ
ได้เห็นเนาะเห็นตัวไหนบ้างครับ
ให้เห็นชัดๆเลยว่าไกลนี่ห้านี่ตัวมาเริ่มเลยนี่เห็นไหมห้าตัวมาเริ่มเลย
อ่า
เจ็ดเนี่ย เนี่ย นี่ก็รูปร่างคล้ายๆคล้ายๆหากันนี่เห็นป่ะนี่คล้ายๆหากัน นี่เจ็ด เนี่ยเห็นไหม
57
มองดูไกลนะ
57
จะเห็นว่าเป็น57เลย
อ๋อพ่อไหวเห็น57
โอ้
คือว่า
สรุปก็คือ
ตรงกันก็อยู่ต้นโพ
สรุป 57
พอไหวเห็น57นะครับ
พ่อ
57
ส่วนอาจารย์ทองใส
ทองใสเห็น78บ่ค่ะ
785
785เอ้ามันก็
785
587 อยู่ประมาณ
ตัวเดียวกัน
มันตัวเดียวกันนี่
นี้นะครับ
อ๋อค่ะ
587 785
โอ
คือข้องผมจะเห็นเป็น8เพิ่มขึ้นจาก
ครับ
ของพ่อไว้นะครับ
875ของพ่อไหว75
75
เอาเกิดเอาแปลกๆแล้วเนาะต่างคนต่างจะ
แปลกๆเห็นเหมือนกัน
ผู้หนึ่งได้ 3 ตัว
เห็น
นะ
ผู้หนึ่งได้ 2ตัวนะครับ
เหมือนกันนะครับผม
ก็ใกล้เคียงกันนะครับ
ครับครับ
ซ้ำกันอยู่2ตัว
อันนี้ก็เป็นแนวทางของ พ่อทองใสนะครับผม ที่ได้มีโอกาสมากราบพ่อแม่ครูบาอาจารย์ของพระธุดงค์ ลึกลับนะครับผมลงจากรถมาปุ๊บก็อ้วกเลยนะครับ อ้วกแตกอ้วกแตนเลยเนาะแล้ว ได้มาดูต้นไม้ต้นโพที่วัดนะครับผมก็เห็น875นะครับผม แอดมินก็ไม่เห็นอะไรเลยนะครับ <laughs> นี่นะครับ เอาให้ FC ช่วยกันดูนะครับช่วยกันดูช่วยกันแปลเนาะ นี่นะครับพ่อทองใสเห็น875นะครับส่วนพ่อไหวเห็น75นะครับผม ครับ เห็นไหมครับอาจารย์
78 78
78โอ้พระลึกลับก็เห็นเป็น78นะครับผม เอาขอขอบคุณ FC ทุกท่านนะครับที่ได้เข้ามารับชมและรับฟังช่องโอปอพารวยนะครับถ้าชอบคลิปนี้ก็ขอฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับ ทางช่องด้วยนะครับและอย่าลืมสั่นกระดิ่งด้วยนะครับผมคลิปนี้ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้นะครับผมสวัสดีครับ